ค่ะวันที่ 26 กรกฎาคม 66 กลางวันค่ะงานบวชชาญชัยใบหอมที่บ้านย่างขี้นกอำเภอศรีรัตน์จังหวัดศรีสะเกษพบกับพิมพ์ใจแท้แน่นอนค่ะขอบคุณแฟนๆนะคะ ค่ะก่อนนี้แฟนๆก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากสิฟังพิมพ์ใจ อ้อนแฟนนะคะซึ่งเป็นของ ดาวบันดอดนะคะอาจารย์ดาวบันดอดเขียนไว้แต่นานพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวฟังสดๆนะคะม่วนบ่ม่วนก็อดสาฟังเอา ละพิมพ์ใจลำมาขอสน ไออย่าบนให้สงสาร ละฝากผลงานของพิมพ์ใจให้ซอยเชียกันแม่ ละฟังพิมพ์ใจลำแจอาจารย์ดาวเป็นคน แต่ ละพอตำแพงของซอยน้องมองเห็นแล้วจะย่างกาย เห็นหาพิมพ์ใจผู้จีลายจะเฝ้าปล่อยใครไตเองอย่าให้เหงาวังเวง ย้อนผู้ฟังเอ้ย เศร้าเชีย แล้ว พิมพ์ใจคนเก่าอ่อนแฟนช่วยกันส่งเสริม ให้ดังเหมือนเดิมอย่าปล่อยลอยแพ้ยามตก อาปากฟันแห้งลิ้นแดงคอยเยื่อดังนก ช่วยตอนฉันดวงตก พิมพ์ใจไม่ลืมบุญคุณ หมอลำบ้านป่าเกิดมาเพื่อรับใจแฟน ใต้เหนือสุดแดนท่านเคยให้ความอบอุ่น เคยกัดล้างเก่าให้เป็นเพชรงามละมุนชุดไม่ช่วยสนับสนุน ช่วยค้ำจุนให้ดังทุกกลอน พิมพ์ขออ่อนให้หันมาเชียคือดำดังเก่าสิบดิ้วนางสิยกใส่เก่าขอผมเหนียววอน หนีจากคอนมาเพิ่งความเย็นเป็นหมอลำผู้เดียวจนแขนแฟนเพลงนั้นบ่นำสู้อยู่ซอยมีว่างเรียบร้อยไปหาสอนอยู่นา เมตตาน้องแน่สุพรรณ เมตตาน้องแน่สุพรรณเงียบไปนานก็ดังอีกที ขอให้ละแฟนจงปราณี ขอให้ละแฟนจงปราณีดำขี้ลีอายอย่าชี้เหือกาย อย่าพลายเหือเว้นเห็นดำอายอย่าทับทอง ถ้าเหืออายละหอมกลางวางยังได้เสือกซอย อย่าฟ้าวพักใส เห็นพิมพ์นั้นดำค่อยลอย ไม่เอ็นดูข้าน้อย ต้องไปไถนาตามเดิม คนบ่เจิมบ่จบบ่งามใจนั้นขาวพอง ซอยประคองประคับแน่อ้ายขออ้อนเหนียวแฟน สองตาแม่นมาเบิ่งยังดี ขอฟรีๆบ่ห่วงพ่อควร ส่วนเมียซื้อไปฟังเบิ่งแน่ พิมพ์ใจร้องแก่เต็มม่วนม่วนหลายอย่าง เฝ้านายเด้อหมอลำหน้าเก่าช่วยขัดเกลาให้เป็นเพชรเม็ดใหม่ ซอยขัดจนใสให้เงามอง
คุณนายสิไปไสอีกบ่นี่
ไปทั่วทีปนะ
คือสิไปบ่ลำบ่ลอย ช่วยไปดำนา
โอ้ย ทดสอบตัวนะ
โอ้ ดีมากเลย สั่งแต่เฮา กำเวร ตอนอยู่ค่ายสั่งทหาร มาบ้านคุณนายพิมพ์ใจสั่ง จบผู้กองกู